สวัสดีค่ะหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องวานิชธนกิจ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า investment banking ซึ่งหมายถึงกิจกรรมหรือบริการทางการเงินที่เน้นการให้คำปรึกษา และการจัดหาเงินทุนให้กับบริษัท องค์กร หรือหน่วยงานที่ต้องการเพิ่มทุน หรือดำเนินธุรกรรมทางการเงินขนาดใหญ่ เช่นการควบรวมกิจการ การออกและเสนอขายหลักทรัพย์ การจัดหาเงินกู้ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ บทบาทและหน้าที่ของวานิชธนกิจ วานิชธนกิจเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจ โดยทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ที่ต้องการเงินทุน เช่น บริษัทหรือรัฐบาล กับผู้ที่มีเงินทุน เช่น นักลงทุนหรือสถาบันการเงิน หน้าที่หลักของวานิชธนกิจ หนึ่ง การจัดหาเงินทุน ช่วยบริษัทหรือองค์กรจัดหาเงินทุนผ่านวิธีต่างๆ เช่น การออกหุ้นสามัญ ระดมทุนผ่านการขายหุ้นให้แก่นักลงทุน การออกตราสารหนี้ ระดมทุนผ่านการออกพันธบัตรหรือหุ้นกู้ สอง การควบรวมและซื้อกิจการ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการควบรวมกิจการหรือการซื้อขายธุรกิจ ประเมินมูลค่าของกิจการและเจรจาข้อตกลงเพื่อให้เกิดความสำเร็จ สาม การออกและเสนอขายหลักทรัพย์ ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการออกและจำหน่ายหลักทรัพย์ เช่น หุ้นหรือพันธบัตรให้แก่สาธารณชนหรือสถาบันการเงิน รับประกันการจัดจำหน่ายเพื่อให้มั่นใจว่าหลักทรัพย์จะถูกขายหมด สี่ การบริหารความมั่งคั่งและการลงทุน ช่วยบริหารเงินลงทุนให้กับลูกค้าองค์กรหรือรายใหญ่ เช่น การจัดพอร์ตการลงทุนหรือแนะนำสินทรัพย์ที่เหมาะสม ห้า การปรับโครงสร้างทางการเงิน ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้หรือการแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของบริษัท หก การวิเคราะห์และวิจัยทางการเงิน ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลด้านการเงินของบริษัทหรืออุตสาหกรรมเพื่อให้คำแนะนำการลงทุน ตัวอย่างบริการของวานิชธนกิจ หนึ่ง การทำ ไอ พี โอ ช่วยบริษัทจดทะเบียนและเสนอขายหุ้นครั้งแรกในตลาดหลักทรัพย์ สอง การจัดการหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ ช่วยบริษัทออกพันธบัตรเพื่อระดมทุน สาม การควบรวมกิจการ ให้คำแนะนำแก่บริษัทที่ต้องการขยายกิจการหรือขยายกิจการ สี่ การปรับโครงสร้างหนี้ ช่วยบริษัทแก้ไขปัญหาหนี้สินหรือลดภาระทางการเงิน ประเภทของวานิชธนกิจ หนึ่ง วานิชธนกิจ หรือองค์กรขนาดใหญ่ ให้บริการกับบริษัทมหาชนและหน่วยงานรัฐ เช่น การออกหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ สอง วานิชธนกิจเพื่อธุรกิจขนาดกลางและเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี เน้นการให้คำปรึกษาและจัดหาเงินทุนสำหรับบริษัทขนาดเล็ก สาม วานิชธนกิจเฉพาะทาง เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การบริหารสินทรัพย์ หรือธุรกิจเฉพาะอุตสาหกรรม ประโยชน์ของวานิชธนกิจค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยบริษัทระดมทุน วานิชธนกิจ ช่วยบริษัทจัดหาเงินทุนเพื่อขยายกิจการ หรือปรับปรุงโครงสร้างทางการเงิน สอง เพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุน ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการหรือสินทรัพย์ที่เหมาะสม สาม สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน การมีวานิชธนกิจที่มีชื่อเสียง จะช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนในกระบวนการระดมทุน สี่ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจ การควบรวมกิจการช่วยให้บริษัทสามารถขยายตลาด หรือสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ห้า ลดความซับซ้อนทางการเงิน วานิชธนกิจช่วยให้บริษัทจัดการปัญหาทางการเงินที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อควรระวังในการใช้บริการวานิชธนกิจนะคะ ข้อแรกเลย ค่าธรรมเนียมสูงค่ะ การใช้บริการของวานิชธนกิจมักจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง ข้อสอง ผลประโยชน์ซับซ้อนค่ะ วานิชธนกิจค่ะ บางแห่งอาจแนะนำธุรกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อบริษัทของตนเองมากกว่าลูกค้า สาม ความเสี่ยงทางธุรกิจ การควบรวมกิจการหรือการลงทุนใหม่อาจไม่ได้ผลลัพธ์ตามคาด มาดูตัวอย่างบริษัทวานิชธนกิจชั้นนำนะคะ หนึ่ง มาดูบริษัทระดับโลกก็จะมี Goldman Sachs นะคะ Morgan Stanley เจ พี Morgan Chase Citigroup นะคะ แล้วก็ตัวอย่างในประเทศไทยค่ะ จะเป็นบรพัฒน์นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทยค่ะ